สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับ สินค้าจะเป็นเจ้าตัวกระจกแปดเหลี่ยม ไม่ตรงปกเราไม่จำหน่ายนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ที่สองไซส์ด้วยกัน ก็จะมีไซส์เล็กไซส์เล็กเนี่ย นะครับ ไซส์เล็กจะอยู่ที่ขนาดห้าคูณห้านะครับ ในส่วนไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่จะอยู่ที่ขนาด แปดคูณแปดนะครับ ในส่วนของกระจกแปดเหลี่ยมเนี่ยจะเอาไว้สำหรับติดไว้ตรงทางสามแพร่งสี่แพร่ง หรือว่าที่ตรงข้ามกับเสาไฟฟ้าศาลเจ้าพ่อศาลเจ้าแม่ เทวรูปนะครับผมหรือว่าแถวเมรุเผาศพนะครับประเภทแบบทางสามแพร่งสี่แพร่งอ่าหรือว่าใช้ในการปรับฮวงจุ้ยแก้เคล็ดอ่าก็จะสะท้อนพลังประเภทแบบพลังด้านลบนะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับที่เข้ามาในอาอาคารสถานหรือว่า เข้ามาในบ้านของเรา ทีนี้กระจกแปดเหลี่ยมในส่วนนี้ ในส่วนของทางร้านเนี่ย จะเป็นกระจกแปดเหลี่ยมรูปยันนะครับแล้วก็รูปสิงห์คาบดาบ อ่าเป็นรูปสิงห์คาบดาบนะครับ ก็จะมีอยู่สองขนาดนะครับที่ทางร้านมีอยู่ตอนนี้มีห้านิ้ว แล้วก็แปดนิ้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ร้านจะมารีวิวแบบละเอียดไปเลยนะครับ ในส่วนห้านิ้ว ตัวกระจกนะครับตัวกระจกเนี่ยนะ ตัวกระจกเนี่ยจะขนาดอยู่ที่ห้านิ้วนะครับแต่ที่ทางร้านวัดเนี่ยพร้อมกรอบเนี่ยนะครับบวกกรอบแล้วก็จะตกอยู่ที่ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมห้านิ้วครึ่งนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านต่างๆนะครับ นี่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า อันนี้คือขอบนะครับนี่คือขนาดของขอบนะครับแล้วก็ความหนา ความหนาของขอบนะครับ จะอยู่ที่ ครึ่งนิ้วนะครับหรือว่าหนึ่งเซนหนึ่งเซนครึ่ง ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับของเพื่อที่จะได้ดูนะครับว่าของตรงปกนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวเล็กก่อนนะผมวัดตัวเล็กตัวห้า ห้านิ้วให้ดูก่อนนะครับตัวขอบจะเป็นพลาสติก อ่าจะมีห่วงด้านบน นะครับ ห่วงห่วงสำหรับห้อยด้านบนประมาณนี้ นะครับห่วงห้อยด้านบนนะครับขอบพลาสติกนะครับแปดเหลี่ยมนะครับ อ่าในตัวกระจกนะครับจะพิมพ์สกรีนพิมพ์สกรีนเป็นลายยัน ยันแปดเหลี่ยมแล้วก็เป็นสิงห์คาบดาบเป็นสิงห์คาบดาบ ด้านข้างสองข้างก็จะเป็นภาษาจีนนะครับนี่คือในส่วน กระจกแปดเหลี่ยม อ่าห้านิ้วนะครับนี่คือไซส์ขนาดห้านิ้วแบบละเอียดนะครับอ่าแบบละเอียดนะครับไปทีละอย่างนะครับด้านหลังก็จะเป็นพลาสติก สีแดง เนื้อพลาสติก แข็งแรงครับแข็งแรงเพราะว่าทางร้านก็ใช้ อ่าใช้เนื่องจากร้านเราอยู่บริเวณทางอ่าทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งนะครับก็จะสะท้อนพลังลบออกไป ทางสามแพร่งแล้วก็ด้านหน้านะครับในอดีตนะครับของทางร้านเนี่ยเคยเป็นป่าช้าเก่านะครับป่าช้าเวียดนามเก่า ทางร้านก็ใช้ตัวนี้นะครับสะท้อนพลังลบนะครับ การค้าขายหรือว่าสิ่งต่างๆก็ไม่มีผลอะไรครับช่วยให้เราเอาไปช่วยเสริมนะครับสร้างความสบายใจให้กับเราได้นะครับอ่ะ ทีนี้ขนาดอย่างที่บอกแล้วนะครับผมอ่าอันนี้รวมกรอบนะครับในส่วนของตัวกระจกจะอยู่ที่ห้า ห้านิ้วนะครับห้าคูณห้านิ้วแต่ถ้าวัดจริงๆนะครับรวมกระจกจะอยู่ที่อ่าไม่ใช่โทษทีครับรวมขอบจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็ความหนาจะอยู่ที่ครึ่งนิ้ว ความหนาอยู่ที่ครึ่งนิ้ว อ่าอันนี้ก็ น่าจะละเอียดสุดนะครับ อ่า นี่นะครับในตัวของกระจกนะครับก็จะมีกระจกแปดเหลี่ยมเนี่ย ก็จะมีอ่าอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์ อันนี้คือการพิมพ์สกรีนลงเลยนะครับ ซึ่งมีข้อความว่ารองรับสินค้ามาตรฐานผลิตตามหลักฮวงจุ้ยนะครับอ่า มาตรฐานนะครับหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับ อันนี้นะครับเพื่อให้ตรงปกที่สุดนะครับร้านจะรีวิวสินค้านะครับจะพยายามรีวิวสินค้าทุกชิ้นนะครับ อ่าทุกชิ้นนะครับทีนี้น้ำหนักอ่ะวันนี้ ทีนี้ไม่มีอะไรมากครับ ดูตัวนี้แล้วไปจะ ละเอียดหน่อยนะครับผมจะทำละเอียดหน่อยนะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกรัมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกรัมนะครับ หนึ่งจุดเก้าสอง ขีดอ่าถ้าเป็นขีด หนึ่งจุดเก้าสอง ขีดนะครับกระจก แปดเหลี่ยมขนาด ห้า คูณห้า นิ้ว ห้าคูณห้า นิ้วประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้มาดูในส่วนของตัวใหญ่นะครับ ในส่วนของ ตัวกระจก แปดเหลี่ยม สิงห์คาบดาบ แล้วก็มีลายยัน อ่าแปดเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู อ่า ขนาดนะครับก็จะบวกไปเหมือนกันครับก็จะอยู่ที่ แปดจุดสองห้า แปดจุดสองห้า นิ้ว แปดจุดสองห้า นิ้ว อ่าความกว้าง อ่า แปดจุดสองห้า นิ้วนะครับ ซึ่ง อ่า ไม่ถึงครึ่งครับ เนี่ย อันนี้คือจะรวมขอบ ขอบของกระจกขอบของพลาสติก ขอบของพลาสติก ซึ่งเป็นลายจีนนะครับ นี่ปั๊มพลาสติกลายจีน เนี่ย อ่า ครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ ขออนุญาตรีวิวนะครับ ให้ละเอียดเลยนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของขอบ ไซส์นี้จะเป็นไซส์แปดคูณแปด อ่า ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ครึ่งนิ้วเหมือนกัน ความละเอียดของตัวนี้ก็จะอยู่ที่ครึ่งนิ้วเหมือนกัน ความหนานะครับของไซส์ กระจกขนาดแปดคูณแปดนิ้วก็จะอยู่ที่ครึ่งนิ้วเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ขอบพลาสติก นะครับ ขอบพลาสติกสีแดงนะครับ หนานะครับ พลาสติกแข็งแรงนะครับ อ่า มีห่วงด้านบน ไซส์ก็ตามขนาด มีห่วงด้านบน เป็นกระจกสะท้อนนะครับ พิมพ์ลายนะครับ พิมพ์สกรีนลายสิงห์คาบดาบ แล้วก็ลายยันนะครับ ด้านด้านก็จะเป็น ตัวภาษาจีนนะครับ ด้านหลังเหมือนกันครับ ปิดด้วยพลาสติกสีแดงนะครับ ตัวนี้ เขาทำงานออกมาดีๆนะครับ ก็จะมี ก็จะมีเป็นเหมือนเชื่อมนะครับ เชื่อม เชื่อมร้อนนะครับ ให้ตัวพลาสติกนะครับ ละลายติดกันนะครับ ปิดไว้สี่มุม อ่ะ ปิดไว้สี่มุม กันหลุด กันหลุด แล้วก็เช่นเคยครับ มีข้อความครับผม รองรับสินค้า มาตรฐาน ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ โอเคนะครับ สอบถามเพิ่มเติม พยายามที่จะ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อใน Shopee นะครับ หรือ Lazada นะครับ ก็ น่าจะละเอียดครบนะครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมอะไรมากมาย ก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แต่สำหรับถ้า Inbox นะครับ Inbox หรือตามเพจก็ติดต่อ มาได้ ครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ด้วยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ได้ นะครับ ทีนี้มาดูน้ำหนักนะครับ ในส่วนของกระจกแปดเหลี่ยมไซส์แปดคูณแปดนิ้วนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก กรัมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก กรัม สี่จุดห้า ขีด อ่ะ สี่จุดห้า ขีดนะครับ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับ นี่ ผมรีวิวละเอียดไปเลยนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจในการสั่งซื้อของลูกค้านะครับ อ่า จะได้ไม่มีปัญหา อ่า ในเรื่องของ ตัวชิ้นงานนะครับ นะครับ อ่า นะครับ เรา ตรงปกนะครับ พยายามคอนเซปต์ผมพยายามให้ตรงปกนะครับ คอนเซปต์ผมจะต้อง อ่า ให้ตรงปกนะครับ เดี๋ยวแพ็กเกจเวลาผมส่งนะครับ ผมจะห่อ bubble นะครับ แล้วก็ bubble อ่า พลาสติกกันกระแทกนะครับ แยกไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สำหรับนะครับ ลูกค้านะครับ สำหรับ คลิปสินค้าทุกตัวนะครับ ลิขสิทธิ์ของทางร้านนะครับ ทางร้านรีวิวใหม่ทุกตัวนะครับ ตรงปกทุกตัวตามรีวิวเลยนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องอ่า อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเท่านี้ครับนะครับ โอเค สวัสดีครับ